นี้วันที่ สิบสอง เมษายน พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันอังคาร ขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือนห้าจ้ะ วันนี้วัดโพธิ์แก้วนพคุณ อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี ตอนเช้าเช้า มีเมฆครึ้มจ้ะ มีเมฆครึ้มทั่วทุกทิศเลยจ้ะ ที่เห็นพระยืนอยู่ข้างหน้าโน้น เขา เพิ่งจะเดินออกมาจากโรงพยาบาล สนามวัดโพธิ์แก้วนพคุณจ้ะ เช้าวันนี้วันที่ สิบสอง เมษายน พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันอังคาร วันนี้ที่ลาน กีฬาวัดโพธิ์แก้วนพคุณ อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี ดอกแคป่าหรือดอกแคนา ร่วงเต็มเลยจ้ะ ตอนเช้าเช้าร่วงเยอะจ้ะ ที่สนาม กีฬาวัดโพธิ์แก้วนพคุณ อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี ดอกแคป่าหรือดอกแคนาร่วงเต็มเลยจ้ะ ช่วง อาทิตย์นี้ร่วงเยอะทุกวันเลยจ้ะ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เมษายน พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า เช้าวันนี้ที่วัดโพธิ์แก้ว อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี ดอกแคร่วงเต็มเลยจ้ะ ช่วงนี้ดอกแคป่ากำลังดอกจ้ะ ถ้าบ้านเราก็เรียกว่าดอกแคนาจ้ะ